Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำการขยับปากพูดในแอป Adobe Animate กันนะคะ ค่ะใน layer ที่ 1 เราจะสร้างเป็นหัวของตัวละครก่อนนะคะ นี่เราก็จะวาดหน้าม้าของตัวละครนะคะ วาดผมเสร็จแล้วเราก็จะปรับขนาดเส้น นี่เราก็ใส่ตาใส่จมูกใส่คิ้วให้ตัวละครแล้วเราก็จะมาเพิ่ม layer กันค่ะ กดเพิ่มไปที่ layer ที่2 layer ที่ 2 เราจะทำเป็นปากกันนะคะ พอเราได้ปากมาแล้วเรากดเพิ่มเฟรมค่ะ กด F5 ค่ะ อันนี้เราจะทำให้ช่วงที่ปากมันขยับนะคะ กด F7 ค่ะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆวาดปากล่างที่จะขยับพูดนะคะ วาดฟันวาดลิ้นให้ตัวละครด้วยค่ะ เสร็จแล้วไปกดที่ Selection Tool เราจะแบ่งกันเป็น 4 ขั้นตอนนะคะ ทีนี้เราก็กดไปที่ F6 เพื่อเพิ่มเฟรมค่ะ ต่อมากดเครื่องมือ Free Transform ค่ะ กด Ctrl แล้วเลื่อนขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วเราก็ Copy เฟรมนี้ขึ้นมาค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ทำเหมือนกันเลยค่ะในเฟรมต่อไป ในเฟรมถัดไปเราจะกด F7 ค่ะ ในส่วนของเฟรมนี้เราจะค่อยๆวาดนะคะ เป็นแบบยิงฟันพูดค่ะ นี่นะคะพอได้ออกมาแล้วเราจะกด Ctrl Enter ค่ะ ภาพก็จะแสดงเป็นภาพเคลื่อนไหวที่เราทำนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้ตัวละครพูดยาวกว่านี้เราต้อง Copy Frame มาค่ะ แล้วก็กด Paste Frame ค่ะ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็กด Ctrl Enter เพื่อเล่นภาพเคลื่อนไหวที่เราทำนะคะ ในวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ